ค่ะ อัปเดตด่านสุดท้ายของการเลี้ยงจิ้งหรีดรุ่นนี้ของน้านิดกัน เปอร์เซ็นต์การติดปีกนี่สูงแล้วค่ะเก้าให้เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์อะ ยังมีบ้าง ที่เป็นกักใหญ่ นะถ้าวัยเนี้ยไซส์ไม่กระโดดกันมากตามกันทันค่ะเลี้ยงรออีกประมาณ สี่ห้า วันนี่ก็จับได้ละ ส่วนในเรื่องของถ้าเกิดว่าวัยเนี้ยติดปีกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอ่ะเพื่อนๆสามารถลองไข่ทำพันธุ์ได้นะคะแต่ถ้าจะจับยังนะรอก่อน เนื่องจากว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็สูญเสียเยอะเนาะ นะเราจะเลือกทางที่สูญเสียน้อยที่สุดเลี้ยงยาวขึ้นอีกค่ะ แมลงยังไม่เป็นไรโดยเฉลี่ยอายุจะอยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วัน นะส่วนใหญ่เราจะจับกันอ่อนไป แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาขาไซเยอะ นะเลี้ยงเลี้ยงรอไปอีกสักพักนึงมันไม่สูญเสียเยอะหรอกมันจะได้คุณภาพที่ดีมากด้วย บ่อนี้ส่วนใหญ่จะเป็นทองดำนะคะทองดำ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากว่าจะได้ทองดำเปอร์เซ็นต์สูงไปเรื่อยๆเพื่อนๆจะต้องทำการคัดตัวที่เป็น ตัวแดงนะคะที่เขาเริ่มกลายพันธุ์ปีกสีแดงปีกผสมดำแดงเนี่ยออกไป คัดทุกรอบเลยนะคะเพื่อนๆก็จะได้เปอร์เซ็นต์ทองดำสูง ถ้าถ้าท่านไหนที่คิดอยากจะแยกพันธุ์นะ มันก็จะเป็น ตอนนี้มันมีพันธุ์อยู่สองพันพันธุ์จิ้งหรีดนะเป็นพันธุ์ผสมดำแดงแล้วก็พันธุ์ทองดำ แต่ไม่ใช่ทองดำร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเป็นทองดำอาเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตีไปโดยเฉลี่ยเนื่องจากเขาจะกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆถ้าเราจะคงพันธุ์ที่เปอร์เซ็นต์ ทองดำให้สูงเราก็ต้องคอยคัดตัวแดงออก ไปเลี้ยงอีกบ่อนึง ถามว่าสองพันนี้ต่างกันยังไงทองดำอาจจะตัวใหญ่ ขึ้นมาหน่อยนึงในความรู้สึกอาจจะเป็นเพราะว่าสีเขาด้วย ถ้าหากเราเลี้ยงปริมาณพอดีแล้วก็อาหารที่อุดมสมบูรณ์ ดูแลเขาทุกขั้นตอนใส่ใจดีอ่ะเขาก็จะตัว อวบอ้วนตัวเมียเยอะ นะมันขึ้นอยู่กับการดูแลของเราด้วยมันไม่ใช่ว่าสายพันธุ์ใหญ่แล้วเราไปเลี้ยงมันก็จะใหญ่เสมอไปนะเราต้องใส่ใจ นะคะ แล้วก็อ่ะมาดูบ่อนี้บ่อนี้แยกออกมา ตอนแรกใส่ไปหกขันแล้วบ่อจะระเบิดอ่าทำการแยกแยกสองบ่อค่ะมีสองบ่อก็เลยแยกมารวมอีกบ่อหนึ่งมันก็ได้อีกบ่อหนึ่งแต่ค่อนข้างแน่นนะ การกัดกันเองก็มีเยอะ เนื่องจากทองดำจะโหดอยู่นะคะ จะเป็นเป็นจิ้งหรีดที่โหดกว่าทองแดง แล้วก็ระยะเวลาการเลี้ยงจะนานกว่าแต่นานกว่าไม่มากสมมติทองดำ สี่สิบห้าวันทองแดงก็อาจจะประมาณสามสิบแปด สี่สิบวัน นะคะโดยประมาณประมาณนี้ การกินอาหารเอง ถ้าเปอร์เซ็นต์ทองดำเยอะเขาจะกินเยอะมาก ทองดำเป็นวัย เป็นแมลงที่กินเยอะ โหกินเยอะ ขาการขากินเรียกว่าอะไรดี เรียกว่าขากินเหรออ่า คือเราจะกินกินเยอะกว่าทองแดงอะค่ะ แล้วก็โตช้ากว่าทองแดงหน่อยนึง มันก็ทำให้ต้นทุนอาหารเพิ่มเข้ามา บรรยากาศโดยรวมฝนตกอากาศก็จะดีหน่อยไม่ร้อนมาก ถ้าบ่อแน่น แล้วเจออากาศร้อนมากๆเราจะเจอการตายเยอะเนื่องจากว่า วัยเนี้ยเขากินเก่ง กินเก่งขี้เก่ง มูลขี้จิ้งหรีดอาหารหัวอาหารเองมันจะเป็นแก๊สบ่อยเป็นแก๊สเยอะเป็นแก๊สง่ายนะฮะทำให้บ่อเกิดแก๊สก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้แมลงเราตาย นะ ก็เป็นโชคดีของหน้าฝนไปนะแต่ละฤดูมันมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน ส่วนคนเลี้ยงแมลงก็คอยปรับเปลี่ยน ให้เราสามารถเลี้ยงแมลงได้ให้เราสามารถมีรายได้ได้ทุกฤดูนะเนาะ โอเคเช้านี้อัปเดตกันแค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ